บนโซเชียลแชร์สาเหตุที่ทำให้ยางของรถยนต์สึกไม่เท่ากัน หรือที่เรียกว่าอาการรถกินยาง เช่นช่วงล่างหลวม เสื่อมสภาพ และศูนย์ล้อของรถยนต์ไม่ตรง หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ เรามาคาดเข็มขัดข้อมูลส่องหาความจริงเรื่องยานยนต์ ในชัวร์ก่อนแชร์ Motor Check ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมทตรวจสอบกับผู้เชี่ยวชาญด้านยานยนต์ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สาเหตุที่ทำให้ยางของรถยนต์สึกไม่เท่ากัน หรือที่เรียกว่าอาการรถกินยาง แบบที่เขาแชร์กันนี้จริงไหมครับ
ประเด็นทั้งหมดนะครับที่ที่แชร์กันมาแล้วเนี่ยมีจริงเป็นบางส่วนบางส่วนต้องมีคำแนะนำเพิ่มเติมหรือหาข้อมูลเพิ่มเติม
สาเหตุแรกเขาบอกว่าถ้ากินยางด้านเดียวแปลว่าโช้คอัพเสียเสื่อมสภาพ
ช็อคอัพมีที่รับแรงสั่นสะเทือนรับแรงกระแทกมีการสูงต่ำตลอดเวลาถ้ายางสึกเป็นบั้งเป็นขั้นบันไดรูปยางแล้วมีโอกาสใช่เพราะยางมันเต้นช็อคอัพเสียเช็คยังไงครับโดยการจอดรถทางเรียบแล้วกดส่วนที่แข็งแรงของแก้มข้างรถยนต์กดลงไปให้ยุบยุบแล้วปล่อยถ้าช็อคอัพดีจะไม่มีการเด้งเมื่อขึ้นสูงสุดแล้วต้องหยุดเลยแต่ถ้ากระเพื่อมอีกสองครั้งช็อคอัพเสียยางสึกได้ครับแต่สึกเป็นบั้งเพราะฉะนั้นสึกด้านเดียวเป็นไปไม่ได้
สาเหตุที่สองเขาบอกว่าศูนย์ล้อไม่ตรงทำให้ยางสึกไม่เท่ากันได้จริงเหรอครับ
มุมล้อจริงศูนย์ล้อไม่ตรงนี้สำคัญอย่างยิ่งเลยเพราะศูนย์ล้อมีตั้งสามมุมถ้าสึกด้านนอกด้านในลมยางปกตินะเป็นมุม camber อันนี้ต้องตั้งศูนย์ล้อ
อาจารย์อธิบายเพิ่มเติมให้ฟังว่ามุมล้อมีอยู่ด้วยกันสามมุมเริ่มจากแคมเบอร์
มุม camber คือมุมที่สังเกตว่ามองหน้ารถบวกและลบมันจะมีผุบเข้ากับเผยออกส่วนใหญ่เราเราก็มีการตั้งขึ้นอยู่กับสเปคของรถยนต์แต่ละยี่ห้อเราต้องตั้งให้ได้ตามมาตรฐานซึ่งต้องเข้าร้านตั้งศูนย์ถ่วงล้อ
มุมที่สอง caster
caster เป็นมุมที่ทำกับแกนแนวช็อคอัพสังเกตง่ายๆว่ามุมมุม caster รถจักรยานล้อหน้าเลยนั่นคือเป็นมุม caster ทำให้เราเลี้ยวง่ายมอเตอร์ไซค์ก็เป็นมุม caster นั่นคือช็อคอัพทำมุมกับแนวดิ่งของเส้นยางเป็นมุมล้อหน้า
และมุมที่สาม toe in toe out
อีกตัวสำคัญมากคือมุม toe in toe out อันนี้มีผลต่อการบังคับเลี้ยวพวงมาลัยตีกลับไม่ตีกลับมุมทั้งสามมุมมีความสัมพันธ์และสอดคล้องกันต้องตั้งให้ถูกต้องตามสเปค
สาเหตุยางรถยนต์สึกไม่เท่ากันสาเหตุที่สามอุปกรณ์ส่วนควบช่วงล่างเช่นลูกหมากต่างๆเสื่อมสภาพ
ช่วงล่างสึกจริงพวกลูกหมากพวกก้านต่อพวกกันโคลงพวกนี้ต้องสมบูรณ์ไม่มีการหลวมเพราะเวลาเราขับรถจะรู้สึกว่าเวลามุมล้อดีเนี่ยเลี้ยวก็พวงมาลัยตีคืนและคืนในทางตรงบางคันต้องใช้มือช่วยดึงด้วยผิดปกติครับลูกปืนล้อช่วงล่างทั้งหมดมีผลต่อมุมทั้งสามมุม
และสาเหตุสุดท้ายสำหรับรถยนต์กระบะถ้ากินยางด้านหลังเขาบอกว่าเพลาคด
เป็นไปได้เพราะเยื้องเพลาเพลาตรงถ้าไม่มีการกระแทกแล้วเยื้องกันแน่นอนมุมล้อเปลี่ยนกินยางครับการขับการเบรกการเข้าโค้งเพี้ยนไปด้วยครับอันนี้ต้องรีบแก้ไขถ้าขับความเร็วสูงนี่อันตรายมากยิ่งทางโค้งขึ้นเขาลงเขาด้วยศูนย์ล้อหลังไม่ดีซึ่งรถปิกอัพไม่สามารถตั้งได้เพราะฉะนั้นต้องแก้หรือเปลี่ยนแนะนำให้เปลี่ยนดีที่สุดเพราะการดัดใช้ความร้อนทำให้โลหะที่ใช้ประกอบคานหลังซึ่งเป็นส่วนควบที่สำคัญมากลดความแข็งแรงลงอาจจะมีผลต่อการบรรทุกน้ำหนัก
นอกจากนี้การที่ยางสึกไม่เท่ากันยังมีปัจจัยอะไรอีกไหมครับ
ลมยางลมยางที่อ่อนเกินไป จะกินยางด้านนอกสึกเท่าๆกันเลยทั้งสองข้างเลยถ้าสึกด้านเดียวอีกด้านหนึ่งไม่สึกเช็คลมยางก่อนลมยางที่แข็งเกินไปหน้าสัมผัสยางตรงกลางจะเยอะกว่านั่นคือส่วนที่สัมผัสกับถนนมันจะน้อยลงมีผลต่อการเบรกช่วงล่างพังเร็วสึกหรอสูงเพราะกระเทือนแต่ทั้งสองแบบไม่ว่าอ่อนหรือเติมลมยางมากไปไม่ดีควรจะเติมลมยางให้ได้ขนาดพอดีเท่ากับที่บริษัทกำหนดจะดีที่สุด
ถ้ายางของรถยนต์สึกหรอไม่เท่ากัน จะมีผลเสียอะไรตามมาบ้างครับ
ถ้ามันมีการกินยางศูนย์ล้อไม่ดีมีผลต่อการขับขี่แน่นอนการบังคับเลี้ยวแน่นอนการสัมผัสยางการเบรกความปลอดภัยทั้งสิ้นครับอันนี้คือเรื่องของศูนย์ล้อเลยการกินยางกินยางปุ๊บยางสึกหน้าสัมผัสระหว่างยางกับผิวถนนอันนี้มีผลแน่นอนครับ
ดังนั้นสรุปแล้วสาเหตุที่ทำให้ยางของรถยนต์สึกไม่เท่ากันแบบที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
ในบางหัวข้อเป็นเรื่องจริงในบางหัวข้อต้องวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็หาข้อมูลมายืนอ้างอิงหรือให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับสามารถแชร์ต่อได้ครับแต่บางหัวข้อควรจะมีหาข้อมูลเพิ่มเติม
มันตรวจเช็คชิ้นส่วนช่วงล่างต่างๆ เพื่อแก้ไขให้ทันท่วงทีก่อนจะมีผลเสียอื่นๆตามมานะครับ คุณผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อติดตามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับยานยนต์หลากหลายตอนได้ จาก playlist ชัวร์ก่อนแชร์ Motor Check ใน YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ครับโซเชียลตอนนี้ก็รวดเร็วไปหมดนะครับ อยากให้ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม